สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมกับติดตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานณโรงเรียนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านขุนวินซึ่งอยู่บริเวณพื้นที่โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่จำนวนหกร้อยยี่สิบสามถุงประกอบด้วยราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวนสี่โครงการได้แก่ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยแบแลโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านนาเกียนโครงการช่วยเหลือราษฎรบ้านสิบแรอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการช่วยเหลือราษฎรบ้านทุ่งต้นงิ้วอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมมอบเสื้อกันหนาวแก่เด็กในพื้นที่โครงการจำนวนแปดร้อยยี่สิบคน จากนั้นองคมนตรีได้ติดตามผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านขุนวินอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อช่วยเหลือราษฎรด้านต่างๆเช่นด้านแหล่งน้ำป่าไม้การเกษตรและการพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีพระราชดำริเพิ่มเติมให้ส่งเสริมการปลูกมะแขว่นซึ่งปัจจุบันราษฎรมีรายได้จากการจำหน่ายมะแขว่นซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนในแต่ละปีมีผลผลิตประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัม ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท และหากแปรรูปโดยการอบแห้งจะเหลือประมาณ สี่พัน กิโลกรัม ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เนื่องจากเป็นเครื่องเทศที่ใช้ประกอบอาหารเหนือเช่นลาบแกงอ่อมจอผักกาดข้าวเบื่อและด้วยคุณสมบัติของมะแขว่นที่บ้านขุนบินมีรสชาติเผ็ดกลิ่นฉุนและเม็ดเล็กจึงเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน นอกจากนี้ยังส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตอื่นๆ เช่น กาแฟดริปและชาเมี่ยง พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชาวบ้าน นายมัทูปราชญ์ชาวบ้าน ด้านการผลิตสมุนไพรพื้นบ้าน ที่เก็บสมุนไพรจากในป่ามาผลิตยาสมุนไพรใช้ในครัวเรือนและชุมชน เป็นการดำรงอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน ในลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ไปเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม พร้อมกับได้ติดตามผลการดำเนินงานระบบส่งน้ำและบ่อพักน้ำให้แก่เกษตรกร นอกจากนี้ผลสำเร็จของโครงการยังมีการฟื้นฟูป่าที่เสื่อมโทรมทำให้ป่ามีความสมบูรณ์ ชุมชนมีแหล่งน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตร โดยส่งเสริมการปลูกหวายเพื่อให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ มีแหล่งไม้ใช้สอย เป็นการลดการเข้าไปหาของป่า ส่งผลให้ผืนป่ามีความสมบูรณ์ ตลอดจนได้ส่งเสริมให้แต่ละครอบครัวสร้างแหล่งอาหาร โดยปลูกไม้ยืนต้น เช่น ขนุน กระท้อน มะไฟ รวมถึงพืชผักสวนครัวเพื่อไว้บริโภคภายในครอบครัว ปัจจุบันราษฎรสามารถประกอบอาชีพ มีรายได้เพียงพอ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีคณะบุคคลผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งลงนามถวายพระพร ขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรง อาทิมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ชมรมสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลาม สำนักจุฬาราชมนตรี ราชสกุลสุประดิษฐ์ ราชสกุลนพวงศ์ โรงเรียนราชประชาสมาสัย ฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษก ในพระบรมราชูปถัมภ์ สภาแพทย์แผนไทย กรมการสารวัตรทหารบก มูลนิธิอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยจำกัด สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย กองทัพภาคที่ สาม โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ สมาคมนักเรียนเก่า สหรัฐอเมริกา ในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนคงทองวิทยาจังหวัดนครปฐม โรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานี สหกรณ์โคนมในเขตปฏิรูปที่ดินทรัพย์สนุนจำกัด จังหวัดสระบุรีสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนนทบุรี สมาคมศิษย์เก่าวนศาสตร์ สถาบันกัลยาณราชนครินทร์ และสมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราช ในพระบรมราชูปถัมภ์ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับ กลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณเจษฎา ผมจิตรนัยมีชัย สวัสดีครับ